พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญ
ไอ้ฝุ่นแล้ว
เพื่อน
ไม่เริ่มง่ายแต่ดี
ง่ายเรื่องง่ายแต่ดี
แต่ดี
เริ่มง่ายแต่ดี
วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อ่ามาชาแล้วนะครับ วันนี้พร้อมแล้วอ่าคุณครูรอเพื่อนๆมากันพร้อมเลยนะครับอ่ายกมือครับ
รอบี
รบีซิดานี
ซิ อินนา
นา อินมาชุกามีอา
ของ
พระผู้อภิบาลของ
ความ
เแก่ฉันด้วยเถิดอัลลอฮุมมะลาซาลาอิลลามาอัลตาลาโอ้อัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้
รัก ใจ จากมูซา
สิ่ง ให้เป็นสิ่ง
โอ้ พระองค์ท่าน ต้อง ยาก
สิ่ง
ให้เป็น
ให้
สิ่งง่าย
อะอูซุบิลลาฮิมินั
ที่มีนะ
ชัยฏอนิรรอญีม
บิลลาฮิร
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
อัล
อัลฮัม
ลิลลาฮิ
บิสมิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลเราะห์มานิรเราะฮีม มาลิกิยามิดดีนอียากะนะบุวะอียากะนัสตะอีน อิฮดินัสซิรอตัล ซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัย
อะไล
ฮิมฆอยริลมัฆฎูบิอะลัยฮิมวะลัดดอ
อ่า อ่าเรา ยังอยู่ในซูเราะห์ อะไรครับ
อาก็
ก็นะครับแต่ว่าเรา
ต่อ
ของอายะสุดท้ายแล้วนะครับ อ่าแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาทวน แรกก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวลองมาทวนในสิบอ่าเขาเรียกว่าหนึ่งอายะนะครับอายะที่หนึ่งสองสามสี่ห้าก่อนนะ อ่า โอเคอ่าตอนนี้คุณครูยังตามมานะ อ่ะเดี๋ยวลอง อลิฟลามีมพร้อมกันนะครับอลิฟลามีมก่อนนะ อ่าไม่ต้องมองเลยลองดูอาอูซุบิ
บิลลาฮิ
ลลา
มิลลา
ฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อาลิฟลาม
ฮิ
ซาลิกัลลซี
อิส
ตี
هدى
هدى للمتقين
للمتقين الذين
الذين
هم والذين
الذين
يؤمنون بما أنزل
سي
من
لا
قبلك
قبل
بالآخرة هم
هم يوقنون
نون.
أولئك على هدى
هدى
وأولئك المفلحون. นะครับอ่ะเรากลับมาดูในอามัลบากเราะห์นะครับยาวนิดหนึ่งนะครับฟังอ่านให้ฟังทั้งหมดเลยนะ
ทำไมชื่อเป็น
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمن الرسول بما أنزل من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. โอเคนะครับนี่ก็คือทั้งสองอายะเลยนะอ่าทั้งสองอายะเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับในวรรคที่หนึ่งนะครับเราได้ขึ้นไปแล้วนะเดี๋ยวลองดูนะครับอ่าเดี๋ยวครูวงให้ดูอ่าอามานะรอซูลุบิมาอุนซิลอิลัยฮิมินร็อบบิฮิวัลมุมินูนนะอ่ะเดี๋ยวรอบนี้อ่านตามครูนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม
من
أعوذ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
آمن الرسول بما أنزل إليه وهو
ربه.
رب
อ่ามุมินูนนะครับ เอา ตะกี้ตะกี้นะเหมือนจะยัดติดติดนะครับอ่าส่วนวรรคสีน้ำเงินเห็นไหมครับวรรคที่สองคุณครูสะกด
เห็นค่ะ
ที่แล้วในคลิปนะครับแต่ว่าอาจจะว่ายังรวมไม่ไม่ได้นะครับอ่าเดี๋ยวค่อยไปนะเดี๋ยวมาดูใน เดี๋ยวอ่านตามเดี๋ยวครูจะแบ่งวรรคก่อน ครับคุณครูจะแบ่งวรรคสั้นๆก่อน
คุณ
กุลุนอามานะบิลลาฮิ
กุลโมอานะ อิน อานิ
อ่าตามคุณนะครับกุลุนอามานะบิลลาฮิ
กุลุนอา นะ ดะ
อามานะกุลุนอา
อามา
ไปลูกกุล อา
กุล มู อัน
ฮัลโหลนักเรียนเปิดไมค์แล้วอ่านตามครูได้ลูกกุลุนอามานะ
นะ กุ
ลุ
ลุนอามานะ
น
ลาฮิ
ลา
ทั้งหมด เอาใหม่เอาใหม่ กุลุนอามานะ ฮิ
กุลุนอา กุลุนอา มานะ
บิลลาฮิ
บิลลา
ที่
กุลุนอามานะบิลลาฮิ
อุลลูอา
ลุน
บินอามา บิลลาฮิ
บิลลาฮิ วะมาลา อิกะติฮี
วามาลา
วามาลา
วะมะลาอิกะติฮี
วามาลา กาติฮี
วะมะลาอิกะติฮี
วามาลา วามาลา อิกาติ
นะครับเอาต่อไป
ก็มันเก่ง
ตูบี
ไม่ใช่อ่านได้
นี่จ้ะ ว่ากูตูบี
อ่านอยู่แล้วเปล่าว่าอ่านที่
วาตูบูบีฮี
กูตูบี
ทำแล้วเก่งมาก วารุซูลี
วารู
รูซูลี
วารุซูลี
วารูซูลี
สั้นๆอยู่นะ โอเคอ่ะวรรคแรกก่อนเลยครับ นะเดี๋ยววรรคแรก สีแดง อ่าวรรคสีแดงก่อนนะครับเอาอีกทีหนึ่งกุลลุลอามานะ
กุลุนลุน
งำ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 
มานะ
กุลู กุลูอามานะ
อามานะ
กุลุลอามัน
กุลุนอามานะ
กุลุนอามานะ กุลุนอามานะ
บิลลาฮิ
บิลลาฮิบิลลาฮิ
โอเคต่อไปสีเหลืองว่ามาลาอิกาติฮี
วามาลาอิกาติฮี
โอเค กูตูบีฮี
วากูตูบี บีฮี
ลี
วากุตูลาบิ วาอุ
ปับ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 
วารุสุลี
วารุ
วารุสุลี
ลี
ว่าอุสุลี
วารุสุลี
วารุสุลี
อ่ามาต่อ
วารุวารุ
ค่อยๆค่อยๆอ่านนะครับ ค่อยๆอ่าน กุลุนอามานะบิลลาฮิ
กุลุนอา
ลาฮิ
วะมาลาอิกะติฮิ
วะมาลาลิกะ
มาลาอิกะติฮิ
กุตุบิฮิ
กุตูบิฮิ
Apa apa
รุ อ่า ทีนี้ เดี๋ยวนักเรียน คนเดี๋ยวครูจะให้อ่าน อ่าทีละคนคนไหนได้อ่านคนไหนนะ อ่า
ไข่ต้มไก่ทอด ต้ม
ไปก่อนนะใครไม่มา ให้นะ
เอาเข้ามาหรือเปล่า
อ่าโอเคครับ ฮานาฮานาอ่านอ่านสีแดงครับ อายะแรก
บ้าเอาปะ
ใช่นะคะคุณครู
อ่านวรรคแรกวรรคเดียวก่อนครับกุลุนอามานะ
กุลุนอามานะ
อ่าจำไว้นะเอาใหม่อีกทีนึงกุลุนอามานะ
กุลุนอามานะ
อ่าฮานาฮานาจำไว้นะหนูอ่านอ่ะหนูอ่านวรรคนี้นะ ครับฮานานะ อ่า นะครับอ่าอ่านเนี่ยวรรคนี้นะอ่าต่อไปอินชา อินชา
โอเค
อินชา
พี่เรียนอยู่พี่อยากกิน อะไรนะคะคุณครู
ว่ามาลาอีกาตีฮี
ว่ามาลา
อ่าอินชาอ่านวรรคนี้นะ ครูจะมาต่อกันนะเดี๋ยวครูจะให้มาต่อกันนะครับอันนี้อินชานะอินชาสีเหลืองนะ ว่ามาลาอิกาตีฮีต่อไป อ่า นะ นะที่เราเสียงอันนี้นะ อ่า อ่าไอรีนอ้นไอรีนอ้นสุอ่าไอรีนไอรีนไม่ไอรีนอ้นไม่มานี่ มาไหม
ออกไปให้เดี๋ยวออกไป
อ่าอ่าอันนี้อันนี้ไอรีนไอรีนอะไรนะครับ วัฒนกุลใช่ไหมไอรีนวัฒนกุลใช่ไหมครับ อ่าไอรีนวัฒนกุลเอาสีม่วงนะว่าตู้บี้ฮี
วาตูบีฮี
กู้ก่อนลูกว่ากู้ตู้บี้ฮี
วากูตูบีฮี
อ่าดีมากว่ากู้ตู้บี้ฮีนะครับ อ่านัสมี่นัสมี่นัสมี่เอาสีฟ้านะนัสมี่ ว่ารูซูลิ
วะลุซุลี
อ่านัสมี่จำอันนี้ไว้นะครับว่ารูซูลิ
วาลูซูลี
อ่าโอเคทีนี้ใครอันไหนจำได้ไหมลูก นี้ฮานานะ อ่าฮานาใช่ไหม นี้
ใช่ค่ะ
อินชา อ่า อันนี้นะครับ
มีคนโทรมา
นะ
ไอรีนวัฒนะ
อ่าผมไอรีนวัฒนะอันนี้ นัสมี อ่าโอเค เดี๋ยวลองให้อ่านเรียงไปนะเดี๋ยวคุณครูจะชี้ อ่า สีไหนก่อนกดสีนั้นอ่านนะ โอเค
โอ้ยากโอ้
สีแดงอ่านครับอ่านคุณ อานะ
ค่ะ
ครูชี้สีแดงแล้วอานะอ่านเลย
ก็ให้อ่าน แล้ว
อานะอ่านคุณลุนอามานะลูก
กุลุนอามานะ
ก็ฟังเพื่อน
เอาเป็นบิลลาด้วยคุณลุนอามานะบิลลาฮิ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลุนอามานะ
บิลลาฮิด้วยลูกคุณอามานะบิลลาฮิ
กุลุนอามานะบิล บิลลาฮิ
อ่านอินชาต่อ
ว่ามานะ
ว่า
อิชา
ว่ามาละ
ว่ามาลา
อ่าตะกี้ให้จำไว้ไง ว่ามาลาอีกาตีฮี
ว่ามาลาอิกาติฮี
อ่ะไอรีน
ตู้
ไอรีนได้ได้
วากูตูบีฮี
นัสมี นัสมีวารุซูลี นัสมี วารุซูลี
มีห้าตัวแต่เรามีหกตัว
มีนัสมีวารุซูลี
ว่าลูสู้ดิ
ผีเสื้อมีสามตัว
อ่าวารุซูลีนะครับอ่ะทีนี้เข้าใจอย่างเดี๋ยวครูจะให้อ่านให้มันติดกันกว่านี้นะเช่นฮานาอ่านปุ๊บ อ่านปุ๊บอินชาอ่านต่อเลยไอรีนอ่านต่อแล้วก็นัสมีอ่านต่อมันก็จะรวมกันเป็นวรรคหนึ่งนะ
เออ
เพราะฉะนั้น
นี่จำได้เลยว่าลู
ฮานาจำไว้เลยนะคุณลุนบิลลาฮี แล้วพอฮานาเสร็จอินชาต่อเลยว่ามาลาอิกาตีฮีนะครับ และไอรีนก็ต่อว่ากุตุบี แล้วก็นัสมีวารุสุลีโอเคนะ
วาลูสู้
ว่า
ครูเริ่มที่อะไรก่อนนะครับหนึ่งสองสาม
ว่ากูตูบีฮี
ฟังฟังครู ก็เป็นเขาก็
นะคุณลุน
กุลุนอามานะบิลลาฮิ
ต่อไป อินชาไม่เข้าใจอินชาอินชาต่อไงลูก
เมื่อกี้โดนท่องจำอยู่นะแต่เมื่อกี้มันทำให้ลืมเลย
อ๋อว่ามาลาลูกว่ามาลา
ว่ามาลาอีกา
ตีฮี
ลีฮี
ตีฮี
อีฮีเหรอคะ
ครับผมใช่ที่ ไอรีน
ว่าลูกโซดี
วากุตูบีฮี
ตูบีฮีนัสมี นัสมีลูกว่าอะไรลูก อ้าว รูป ต่อไปเนี่ยนัสมีอ่านแทนนัสมีว่าโรโซลี นะครับอ่าไม่เป็นไรครับนะ ค่อยๆค่อยๆอ่านกัน
กินหมดนะหนูอยากกิน คุณครูค่ะนัสมีค้างปะคะ
ใช่นัสมีค้างแล้วอ่าโอเคไม่เป็นไร นะครับ นะอ่ะโอเคครับอ่ะทีนี้เดี๋ยว มา นิดหนึ่งนะครับ เรื่องสะกดนะครับเราก็อ่าอยู่กันที่ทวนนะครับการสะกดที่เป็นกับสระอีนะ กับยานะครับ อากับอลิฟ ครับแล้วก็มาอีกับยาอ่ะทีนี้ หน้านี้วันแป๊บหนึ่งจะมาให้นักเรียน ยังอยู่ไหมเนี่ย พอไม่เปิดแช่แล้วหายเนี่ย แป๊บหนึ่งนะลูกพอดีครูเปิดเตรียมไว้แล้วแต่ว่า ยังขาวอยู่เลย
ยังค้างอยู่เลยคุณครูมันเป็นไวท์บอร์ดมันเนี่ย
สองหนึ่ง คุณครูค่ะเมื่อกี้หนูเน็ตหลุดค่ะ
โอเคครับไม่เป็นไรนะครับอ่ะทีนี้
ยี่สิบเจ็ดนาทีไปแล้วเรียนไปยี่สิบเจ็ดนาทีแล้ว
หนึ่ง
เวลา
ครูนะครับเดี๋ยว
ตาเป็นตาบูนา
ของแก
หน้าจอดำหน้าจอดำ
มีคำว่าอะไร
โอ้ มาติด ให้ครูติดไหม
อะไร
ร้อนนะครับที่ผ่านที่ผ่านมานี้ยังเป็นตัว
นี่กิโลอาบี สองกิโลอาบี
โอเค
ไก่ทอดค่ะ
ครูไม่ได้ยินเสียงนักเรียน สักพักนะ เช็คเสียงหน่อยเช็คเน็ตหน่อย
ฮัลโหล
อ่านะครับ
ได้ยินเสียงไหมคะ
โอเคได้ยินครับ ฮัลโหล
อายุอายุอายุ
อายุ
อายุ อายุ
อายุ
อายุอะไรอายุอะไรอายุอะไร
Hello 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 hello
อะไร
นะครับ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละหยุดละ
Hello hello
หยุดละ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ได้ขึ้น วรรคนะพยายามรวมวรรคที่สองนะครับ ของอามานัตเพราะว่าจะ จะยาวนิดนึงนะครับสุเราะห์นี้เราก็คงจะเป็นสุดท้ายแล้วอินชาอัลลอฮ์นะครับ เอาให้ได้ให้ได้ให้หมดนะ ก็ ที่สำคัญคือนักเรียนกุรอานนักเรียนต้องอ่านหลายเที่ยวหลายรอบนะครับเราถึงจะจำได้ อย่างถูกต้องและก็ชัดเจนนะฟังให้ดีแล้วก็อ่านให้ถูกต้องนะครับ อ่ะวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะเวลาหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ เลยนะครับอ่ะวันนี้เอาไว้แค่นี้อ่านดูอาพร้อมกัน
อัลลอฮุมมะอัมนีบิลกุรอาน
จะตัญญารับปัญญา
จะได้กันเราคอยเรา
ขอละตอบแทนความดีให้กับคุณ
คุณรู้ดีนะคะลามุอะลัยกุมะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
รับตุลลอฮ์
ปิด